เหมือนแป้งแป้งบอกว่ามีเรื่องใช่ป่ะพี่เนย
มีเรื่องกับใคร
มีเรื่องมีเรื่องเล่าให้ฟังคร่าว
ไม่เมื่อกี้ที่พี่เนยถามเล่นๆไงว่าแบบ
อ่า
เกิดมาเคยเจอผีป่ะ
เคยครั้งหนึ่ง
ตอนไหน
เป็นไปงานศพหลานแล้วตอนกลับบ้านอ่ะไม่ได้ล้างมือ
อืมอืม
ที่มันมีใบไม้แล้วสักอย่างอ่ะก่อนออกมาจากบริเวณเมรุ
ๆอืม ด่างทับทิม
ไปทับทิม
อืม
แล้วพอกลับบ้านมาก็ตอนแรกก็ปกติไม่มีอะไรแล้วประมาณห้าทุ่มขึ้นห้องไปนอนพร้อมพ่อ
อืม
ตอนแรกก็ยังไม่ได้ยินเสียงอะไรพอกำลังจะใกล้หลับก็เริ่มได้ยินเสียงคนเคาะแบบรอบบ้านแล้วเหมือนแบบ คนสั่นหน้าต่างอะไรประมาณเนี้ยแบบรอบบ้านไปหมดเลยจริงๆมันน่าจะประมาณสองสามนาทีอะแต่ว่าตอนนั้นรู้สึกว่านานมาก แล้วสักพักเสียงมันก็หายไป
อืม
เราก็เลยถามพ่อว่าได้ยินไหมพ่อก็บอกว่าไม่มีอะไรหรอกเสียงแมวเสียงนกอะไรพวกเนี้ย แต่พอเช้าวันต่อมาพ่อก็มาบอกว่าเออได้ยินเสียงแปลกๆแล้วก็ไม่ได้คิดหรอกว่าเป็นเสียงแมวเสียงนกตอนนั้นแค่กลัวแล้วกลัวเฉย
อืม เด็กป่ะเด็กยังเด็กไหมตอนนั้น
มห้า
โอ้ก็ไม่เด็ก
สิบเจ็ด
อืมวัยรุ่นอยู่
สิบหกสิบเจ็ด
มันมันน่าจะเกี่ยวกับไม่ได้ล้างมือจริงเหรอวะ
คือเหมือนเหมือนมันจะมีความเชื่อว่าเวลาไปงานศพหรือเวลาไปไปอ่างานเผาอะไรแบบเนี้ย
อืม
มันจะมีทั้งล้างมือล้างหน้า
อืม
พกใบทับทิมไปอะไรแบบเนี้ยมันจะมีความเชื่อแบบนี้สำหรับคนที่กลับมาจากงานศพหรืองานแบบเผาอะไรแบบนี้
ใช่
ไม่ได้พูด
ก็เห็นของชำร่วยไหม ที่เขาจะมีด้ายสีแดงอะ
ฮะ
ถูกป่ะเวลา เวลาของที่ระ
ของชำร่วยของชำร่วย
ระลึก ของชำร่วยเออ
อืมอืม
เราจะมีด้ายสีแดงอยู่ถูกป่ะ
อ่าฮะ
เขาบอกว่าให้เอาด้ายสีแดงอันนั้นอะ มัดผูกกับต้นไม้ก่อนเข้าบ้าน
อืม
มันจะเป็นประมาณนั้น
บางภูมิภาคบางพื้นที่แล้วกันอาจจะไม่ได้มีทั้งหมด
อืมไม่ใช่งานศพทั้งหมดที่แบบ
เออ
อือฮึ
มีด้ายสีแดงเพราะว่าสมัยนี้ยุคสมัยเนี้ยก็อาจจะไม่ได้มีแล้วก็ได้
อืม
อืมเพราะ
อาจจะเป็นของชำร่วยธรรมดา
เออของชำร่วยอาจจะเปลี่ยนแปลงไปตามความสะดวกของเจ้าภาพเพราะอย่างล่าสุด พี่เนยไปงานศพพ่อของเพื่อนอะ เหมือนเขาก็เหมือนไป ทำเหมาแผงสบู่เหมาแผงยาดมแล้วคือก็แบบ แจกเลยไม่ได้มีการมานั่งหรอก
แจก
แต่ตามชนบทก็อาจจะมีด้ายแดงอยู่เนาะอันนี้ก็เป็นความเชื่ออย่างหนึ่งเกี่ยวกับการไปงานศพ
อืมใช่
ตอนนี้ก็มาถึง
ครับ
เวลาของเราแล้วที่จะมา
ครับ
เล่าเรื่องผี คนแรกเลยน่าจะต้องเริ่มจากพี่แอนเพราะว่า รู้สึกว่าชื่อเรื่องนั้นน่าสนใจ
ครับชื่อเรื่องว่า
อืม ชื่อเรื่องว่า
คืนขึ้นไม้
คืนขึ้นเนาะ
คืนขึ้นไม้
อ่า
อืมไม่เคยได้ยิน
อืมไม่เคยได้ยิน
อืม
เรื่องมันเป็นยังไงครับ
อยากรู้อยากรู้
โอเค ก็คือเรื่องเนี้ยบางมิงกับพี่ชายเนี่ยเขามีอาชีพที่แบบขับรถขึ้นไม้ยาง ก็หมายถึงว่าเอ่อเขาอะไปที่สวนยางเพื่อที่ไปรับแบบพวกไม้เป็นท่อนๆเนี่ยที่เขา
อืม
อืม
ตัดแล้วเพื่อเอาไปให้กับโรงงานเขาก็จะขนไม้อย่างเงี้ยไปกลับไปกลับมา
ครับ
ตอนเนี้ยบางมิงเนี่ยเขาจะไปกับพี่ชายเพราะว่าเขาเนี่ยยังขับรถไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่
อืม
เขาก็นั่งเหมือนนั่งเป็นเพื่อนกับพี่ชายไปเรื่อยๆนะคะ
อืม
ตอนนั้นก็ประมาณสักหนึ่งทุ่มได้ พี่ชายก็มาบอกบางมิงว่าน้องๆเดี๋ยวรอพี่เนี่ยอยู่ที่รถก่อนเดี๋ยวพี่จะไปกับรถอีกคันนึงเพื่อขึ้นไม้ให้เสร็จ น้องก็คิดว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วเพราะว่าพี่อ่ะก็ต้องเหมือนจะทิ้งไว้อย่างเงี้ยตลอด
อืม
แต่ที่ตรงเนี้ยบางมิงยังไม่เคยมา เพราะว่าสองข้างทางตอนทุ่มหนึ่งอ่ะ มันมืดมากเป็นแบบป่ายางแล้วไฟดวงนึงเนี่ยก็ยังไม่มี บางมิงก็เลยคิดว่าอ่ะเดี๋ยวเรานั่งรอที่รถนี่แหละแต่ว่าเราขอเปิดไฟที่รถหน่อยเพราะว่าการว่ารถเนี่ยมันจะสวนมา
อืม
แล้วเกิดอุบัติเหตุก็อาจจะเป็นได้แล้วก็เปิดให้ตัวเองเนี่ยอุ่นใจด้วยเพราะมันมืดมาก ตอนนั้นบางมิงก็นั่งเปิดเปิดไฟไว้แล้วก็นั่งเล่นสัพเพเหระสักพักเนี่ยฝนมันตกไปปลอยลงมา อุ้ยบรรยากาศมันก็ได้เว้ยอากาศก็ดีก็เลยเคลิ้มหลับไปตอนไหนก็ไม่รู้ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเป็นเวลาประมาณสักสี่ทุ่ม
อืม
บางมิงได้ยินเสียงเหมือนคนมีเคาะเหมือนเคาะกระจกอะ
ครับ
ก็ก็เขาก็ลืมตาขึ้นมาคิดว่าเป็นพี่ชาย ปรากฏว่าทุกอย่างเนี่ยว่างเปล่าเขาก็เลยแบบเฮ้ยโจรเปล่าวะ ก็เลยแบบย้ายจากที่ตัวเองนั่งข้างๆคนขับอะย้ายไปนั่งตรงคนขับ
ครับ
เพื่อที่จะกดล็อกประตูปั๊บ บางมิงก็นั่งจ้องเลยเฮ้ยกูไม่หลับแล้วคราวเนี้ยกูก็กลัว
อืม
ตอนนี้เสียงเนี่ยมันยังไม่หายนะคะมันก็มีเสียงเคาะอีกก๊อกก๊อกบางมิงก็หันไป
อืม
มันก็ไม่มี
อืม
ตอนนี้เคาะรอบรถเลยก๊อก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 บางมิงเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะจากที่กำลังคิดว่าเกิดอะไรขึ้นอยู่อะ รถเนี่ยมันยวบยวบยวบบางมิงก็บอกเฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้นอะสักพัก ยวบยวบยวบแรงกว่าเดิมเหมือนคนไปยืนอยู่บนหลังคาแล้วกดกดกดอยู่งั้น
ขย่มขย่มขย่มไปเรื่อย
อ่ะใช่ บางมิงก็เฮ้ยทำยังไงดีวะจะหนีก็หนีไม่ได้แล้วในรถเนี่ยก็แคบด้วยบางมิงก็เลยแบบอ่ะอย่างนั้นเดี๋ยวเปิดวิทยุแล้วกันเขาก็เอามือเนี่ยไปเปิดวิทยุแต่เขาลืมไปว่าในป่าเนี่ยสัญญาณไม่ค่อยมี
อืม อืม อ่า
สัญญาณจะขาดขาดหายเพลงก็แบบขาดขาดหายตอนนั้นบางมิงก็แบบโอ้โหทำไงดีอ่ะอย่างนี้เปิดให้มันดังที่สุดแล้วกันมันก็มีเสียงเพลงมาแต่ระหว่างนั้นเนี่ยมันมีเสียงแทรกเข้ามา ช่วยด้วย บางมิงเฮ้ย ช่วยด้วยนี่คืออะไรวะ พอจ้องฟังอีกแป๊บนึงช่วยด้วย ช่วยด้วยดังขึ้นอย่างนี้บางมิงก็รีบปิดวิทยุปึ้งแล้วก็กระโดดขึ้นไปนั่งข้างหลังแคบก็โหยสั่นเลยแบบเฮ้ยเมื่อกี้เสียงผู้หญิงนี่หว่าช่วยด้วยช่วยด้วยคืออะไรวะ
อืม
สักพักสายตาของบางมิงเนี่ยไปเห็นว่ามีผู้หญิงคนนึงเนี่ยนอนอยู่ตรงถนน แต่เขายังมองไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยชัดนะเพราะว่ามันมืดมันเลยสะเอ่อมันเลยแสงไฟไป บางมิงก็คว้ามีดละหามีดว่าแบบเนี้ยโจรชัวร์แล้วเสียงเคาะเนี่ยมันก็ยังดังอยู่นะ แต่ตอนนั้นน่ะแกต้องตั้งสติแล้วว่าทั้งเสียงรถดังทั้งผู้หญิงคนนั้นน่ะอยู่ตรงนั้นมันคืออะไร สักพักผู้หญิงคนนั้นเหมือนรู้ว่าบางมิงกำลังมองอยู่ เขาค่อยๆลุกขึ้น ลุกขึ้นเป็นเงาอ่ะสีดำๆลุกขึ้นพอลุกขึ้นเสร็จก็ค่อยๆเดินมาแต่บางมิงบอกว่าการเดินของเขาเนี่ยมันคล้ายๆแบบคนเดินไม่ค่อยสมประกอบอ่ะเดินแบบยึกยักยึกยัก
อ๋อ
พอมาถึงแสงไฟบางมิงโอ้โห มึงไม่ใช่คนละเพราะว่าเห็นว่าคอเนี่ยพับไปข้างๆแล้วแขนขาเนี่ยหักผิดรูปเสื้อเนี่ยเต็มไปด้วยเลือดเลยแล้วก็แบบบางมิงก็เฮ้ย
ครับ
มันไม่ใช่คนก็แบบเอาผ้าเนี่ยคลุมหัวแล้วก็คิดในใจว่าโอ้ยกูต้องมาเจออะไรวะเนี่ยกูรออะไรเนี่ยแล้วสักพักก็เลยคิดว่าเฮ้ยคนเฒ่าคนแก่บอกว่าต้องแช่ง
อืม อืม
ถ้าไม่แช่งเนี่ย เออมันอาจจะ มาหลอกเราอย่างนี้ก็เป็นได้เขาก็เลยแบบกูมาทำงานตะโกนไปเลยกูมาทำงานถ้ามึงจะมาหลอกหลอนกูอย่างเงี้ยกูจะแช่งไม่ให้ผุดไม่ให้เกิดเลย
อื ม อืม
สิ้นเสียงว่าไม่ให้ผุดไม่ให้เกิดเสียงทุกอย่างเงียบกริบ
อืม
อ่ะพอเงียบเสร็จปุ๊บบางมิงก็เพลียแล้วก็เลยหลับไปมารู้ตัวอีกทีว่ามีเสียงมาเคาะประตูอีกก๊อกก๊อกบางมิงก็สะดุ้งอย่างนี้เลยพอสะดุ้งเสร็จบางมิงก็อ๋อพี่ชาย
อืม อืม
ก็แบบโอ้ยโล่งใจอย่างน้อยเนี่ยก็คือรอดคืนนี้ไปแล้ว แล้วก็เล่าเรื่องทุกอย่างให้กับพี่ชายฟังพี่ชายแล้วก็โอ้ยที่ตรงเนี้ย เมื่อสิบปีก่อนเนี่ยมันเคยมีเหตุฆาตกรรม
อืม
ที่แบบผู้หญิงต่างชาติถูกลวงมา
อืม
ลวงมาเสร็จก็มาฆาตกรรมตรงนี้ก็อาจจะเป็นผีผู้หญิงตนเนี้ยก็เป็นได้
อื
อืมก็เจอหนักนะ
ม คือที่มันมีประวัติ
ใช่
มันมีที่มาที่ไป
อืม
น่ากลัวเหมือนกันนะที่พี่แอนเล่าให้ฟังอะเนาะที่ผู้หญิงคอพับ และแขนผิดรูปผิดร่างแต่ว่าค่อยๆเดินค่อยๆเดินค่อยๆเดินเข้ามาหาเราอะ เป็นมึงมึงทำไงถ้าอยู่ในรถอะ
อืมโอ้โหยังไงก็พยายามแอบให้เขาไม่เห็นเราอะ
แต่ในเรื่องเล่าคือสบตากันแล้วปะคือเห็นกันแล้วใช่ปะ
เขาจ้องก่อน
เออเขาจ้องแล้วไงถ้าสมมติเขาเราตาสบตากับเขาแล้วอะ
ก็มันอาจจะฟิล์มก็ได้เขาอาจจะไม่เห็นเราก็ได้มันอาจจะเป็นแบบ
โอเค แง่บวกชิบหาย
อาจจะเป็นแบบฟิล์มดำมืดหรือเปล่าอ่ะก็
คิดในแง่ดีไว้
แล้วคือเสียงผู้หญิงมาจากในวิทยุในรถเหรอ
ใช่
โห
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
อืม
จังหวะช่วยด้วยคงแบบ ปึ๊บขึ้นมาเลยอะ
อืม
ไม่ไหว
ก็เป็นเรื่อง คืนขึ้นไม้ก็เราได้รู้แล้วว่าขึ้นไม้คืออะไร
ใช่ยา
ไม้อะไรอืมจบจากคืนขึ้นไม้มา
อืม
ต่อไป
สู่อยู่ใต้เตียงเรื่องนี้เป็นเรื่องของป้าพี่เนยในช่วงสมัยเรียนมหาวิทยาลัย มหาลัยป้าพี่เนยอ่ะเขาจะบังคับบังคับแหละให้เด็กปีหนึ่งอ่ะนอนหอใน หอในก็คือใน
ในมหาวิทยาลัย
ในมหาลัยซึ่งมันก็จะเป็นหอแบบหอที่มันค่อนข้างเก่าไปตามอายุของมันไม่ได้ใหม่ไม่ได้มีอุปกรณ์อะไรครบครันแล้วก็จะเป็นหอที่มีห้องน้ำรวม
อืม
อืม ทีนี้ เด็กปีหนึ่งอ่ะพวกเรารู้กันอยู่แล้วว่ากิจกรรมมันเยอะ
มาก
เยอะไม่พอเวลาซ้อมเวลาอะไรก่อนวันจริงก็ต้องอยู่ดึกอยู่มืด
ครับ
ทีนี้ป้าพี่เนยเขาก็เป็นเด็กกิจกรรมมากๆร่วมแบบทุกกิจกรรมใครชวนไปไหนก็ทำ เป็นตัวแบบตัวเด่นอะตัวตัวเต้นอะเออตอนเข้ามานอนหอในใหม่ๆอะป้าเนยอะโดนเหมือนไซโคอะ
ยังไง
คือ
เพื่อนก็บอกว่าระวังนะ
อืม
หอเนี้ยรุ่นพี่เขาเล่าต่อๆกันมาว่าแบบ มันมีอย่างงู้นอย่างนี้ระวังเจอนะนอนคนเดียวก็สวดมนต์นะ
ครับ
เออแต่ห้ามสวดชินบัญชรนะ
อ่า
อืม
ก็รู้สิมหาลัยไหน
ทีนี้ มีอยู่คืนหนึ่ง ป้าพี่เนยสอนกิจกรรมอะไรไม่รู้เกี่ยวกับเชียร์นี่แหละดึกเอ้ยไม่ถึงก็ดึกมากแต่คือมืดแล้ว แล้วด้วยความที่รูมเมทอีกคนนึงอ่ะเขาก็ทำกิจกรรมเขาเหมือนได้รับตำแหน่งอื่นที่แบบเลิกคนละเวลากับป้า เออเขาก็ยังไม่กลับมาที่ห้องทำให้ในห้องเนี้ยมีป้าพี่เนยแค่คนเดียว ป้าพี่เนยก็ไปทำธุระส่วนตัวไปอาบน้ำไปทำอะไรนู่นนี่นั่นเสร็จกลับมานอนในห้อง เขาเล่าให้ฟังว่าเขาอ่ะจำได้ว่าเขาอ่ะ กำลังจะหลับ แต่จิตใต้สำนึกและอาการเขาอ่ะยังไม่หลับคือเรียกง่ายๆคือคน กึ่งหลับกึ่งตื่นเคลิ้มเคลิ้มอืมก็นอนไปได้สักพักสิ่งที่ป้าพี่เนยเห็นในหัวคือเขาได้ยินเสียงเหมือนคนหัวเราะลอยเข้ามาในหูเขาก่อนเป็นเสียงหัวเราะแบบเบาๆฮิฮิเสียงผู้หญิงนะเล็กๆฮิฮิ ทีนี้ เขาก็รู้สึกว่าแบบ มันมันมันอยู่ใกล้ๆตัวเขาแต่เขาก็ยังไม่ลืมตานะ ทีนี้พอจากเสียงหัวเราะกลายมาเป็นคำพูดที่ว่า ลงมาดูสิ ลงมาดูใต้เตียง แล้วก็ขำสลับกับขำ ก็เป็นคำพูดแบบนี้สักพัก ลงมาดูสิไม่กล้าละสิ
อืม
ท้าทาย
เออ ไม่กล้าละสิแล้วก็ขำอยู่อย่างเงี้ยสลับไปสลับมาสลับไปสลับมาไม่กล้าละสิ อยู่ใต้เตียงลงมาดูสิอยู่อย่างเงี้ยสักพักใหญ่ๆเลยนะ จนป้าเลยอ่ะกั้นใจ ก้มลงไปดูใต้เตียงปรากฏว่าเป็นผู้หญิงหน้าตาสวยมากแต่ใส่ชุดนางรำ นอนอยู่ใต้เตียงอย่างนี้ แล้วก็ยิ้มให้แล้วก็แบบว่าอยู่นี่ อย่างเงี้ย อืม แล้วภาพในหัวป้าพี่เนยก็คือเห็นตัวเองอะวิ่งออกจากห้อง แล้วมารู้ตัวอีกทีก็คือตัวเองก็อยู่นอกห้องจริงๆ
อ่า
เข้าใจไหม
อืม
เออเออเออ
คือมารู้ตัวอีกทีก็เอ้ยกูอยู่นอกห้องจริงๆเหมือนเหมือนสิ่งที่กูเห็นในหัวเลย
อือฮึ
ทีนี้ก็วิ่งออกไปนอกห้องไปหาเพื่อนอีกห้องหนึ่ง ก็ไปบอกเพื่อนว่าเจอผีกูเจอผีในห้องมันเป็นอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนี้อยู่ใต้เตียงนี่ ก็เลยชวนกันมาที่ห้องของป้าเนยปรากฏว่าพอเพื่อนมาก็ก้มดูใต้เตียงกันปรากฏว่า ใต้เตียงไม่มีอะไรเออไม่มีอะไรเลยปกติทุกอย่างแต่ป้าเนยก็บอกว่าแต่เห็นเห็นจริงๆ แต่ก็ไม่รู้ว่าจริงหรือฝันแต่ทุกอย่างคือเป็นอย่างนั้นอะแบบอย่างที่เล่าเลยเพื่อนป้าเนยก็บอกว่า
อืม
ไม่มีอะไรหรอกมันอาจจะเป็นที่มึงอะเหนื่อยอะ พอเหนื่อยเสร็จคำพูดที่เคยถูก
ใส่
ใส่
ใส่เข้า
มา
โฟลอือฮึ
มา มันก็จินตนาการมันมันก็ทำให้คิดไปเองอะไรอย่างเงี้ยป้าพี่เนยก็เลยบอกว่า มันก็มีส่วน แต่ เขาก็อีกใจหนึ่งเขาก็ยังยืนยันว่าสิ่งที่เขาเห็นนะมันคือเรื่องจริง อืมนี่แหละก็เป็นเรื่องอยู่ใต้เตียง
อืม
ซึ่งไม่ไม่ต้องพูดถึงแค่คำว่าหอหอในแล้วมันจะเก่า มหาพื้นที่มหาวิทยาลัยก็เก่า
อืม เก่ามากมันโชคดีตรงที่ว่าสิ่งที่ป้าเนยเห็นที่เป็นผู้หญิงอ่ะยังมาในรูปแบบที่สวยมากอ่ะ
อืมยังดีฉันยังโชคดี
ยังดีที่เป็นสวยมากนึกออกปะ
คิดดูว่าอืม
แต่มัน
นอนท่าเนี้ย
แต่มัน มันน่าตกใจตรงที่ใส่ชุดไทย
เออ
ใช่
อืม
ใครจะมาใส่ชุดไทยนอนอยู่ใต้เตียงอะ
ใช่ แล้วเนยอ่ะเรียนมหาลัยเดียวกับ ป้าคนนี้
อือฮึ
ซึ่งตอนสมัยที่เนยเรียนอยู่มันก็ยังมีข่าวมีเรื่องราวเกี่ยวกับผู้เออชุดไทยชุดนางรำอยู่จริงๆ
อืม
มันเป็นตำนาน
อืม มันเป็นตำนานเล่าขานกันแบบอย่างดังเลยอะที่มหาลัยเนี้ย
แล้วป้าเนยก็ได้รับแจ็คพอตนั้นไป
ใช่ใช่แต่เขาแต่ทุกแต่ตอนที่เขาเล่าเรื่องนี้ให้เนยฟังอ่ะเขาก็บอกว่าแต่
อืม
ก็ไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่คืออาจแบบร้อยเปอร์เซ็นต์หมายความว่าก็ไม่รู้ว่าเรื่องจริงร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม
อือฮึ
อืม
เพราะใจเขาเองเขายังบอกเลยว่าใจอีกใจหนึ่งก็คิดว่าเจอจริงๆแต่อีกใจหนึ่งก็บอกว่าฝันเออเหมือนตัวเขายังแบบตีกันเลยว่าแบบจริงหรือเปล่าวะ
อือฮึ ก็ห้าสิบห้าสิบ
ห้าสิบห้าสิบ
เหมือนนอนละเมอปะ คล้ายๆละเมอไปด้วยแล้วก็เหมือนแบบคนที่นอนละเมออะมันก็แบบ
เออ จินตนาการ
อือฮึ
ค่อยๆเดินเหมือนทำตามกิจกรรมที่เราคิดไปอะ
อืมอืมอืม
อืมอืมอืม
แล้วไปโผล่นอกห้องคืออันนี้คือน่า
รู้สึกตัวอีกทีอยู่นอก
อืม
กลัวนะ
ห้องอืม
อืม แล้วแล้วถ้าถามพี่แอนกันนะถ้าแบบฝันว่าแบบ ลงมาดูใต้เตียงสิลงมาสิไม่กล้าหรออย่างเงี้ยจะกล้าปะจะกล้าก้มลงไปดู
จริงๆถามว่ากลัวไหมกลัวนะแต่เป็นคนที่แบบเหมือนแบบพอยิ่งห้ามยิ่งยุเขาเรียกอะไรยิ่งห้ามยิ่งยุแบบอืมไม่กล้าหรอไม่กล้าหรอดูสักหน่อยแต่ถามว่ากลัวไหมก็กลัวนะ
อืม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 
อืม
อืม
แต่ถ้าเป็นพี่เหรอบัวยาน บัวมึงอย่ามาหลอกกูเด้อกูแซงเด้
ทำยังไงกูก็ไม่ดู
บัวบ่เบิงเดี๋ยวภาพติดตามไม่ใช่อะไรหรอก
ใช่ ก็ถึงบอกไงมันยังดีตรงที่ว่า
เขามาในรูปลักษณ์ที่ดี
มาในสภาพที่แบบสวยป้าเนยพูดคำว่าสวยอ่ะเป็นผู้หญิงสวยอ่ะ
ก็ยังดีที่เขาปานี
แต่แต่ยิ้มให้แล้วก็แบบอยู่นี่
อืม
อืม
อันเนี้ยอยู่ใต้เตียงแล้วของคุณที่ว่าคล้องจองเนี่ยมันคืออะไร
เสียงปริศนา
เฮ้ย
คือเรื่องของนัทเป็นเรื่องของคนสามคน
อืม
ที่มีชื่อว่าออยตาแล้วก็ส้ม
อืม
ซึ่งสามคนนี้เป็นเพื่อนสนิทกันที่จะชอบนัดกันไปทำบุญ จัดทริปทำบุญนู่นนี่นั่นแต่ว่าเหมือนมีอยู่ช่วงนึงเนี้ยช่วงเนี้ยที่เขาแบบไม่ค่อยได้เจอกันนานก็เลยจะจัดทริปทำบุญกันแต่เป็นทริปต่างประเทศ
อืม
ก็มีคนชื่อส้มเนี่ยไปเป็นแบบเหมือนแบบหัวเรี่ยวหัวแรงอะเป็นคนแบบไปหาทัวร์นู่นนี่นั่น
อืมอืมอืม
เป็นทัวร์ประเทศเพื่อนบ้านไม่ไม่ไกลสักเท่าไหร่นะก็เป็นทริปทำบุญเนี่ยแหละ แต่พอก่อนจะถึงวันทริปอะครับ ไม่ ไม่นานเท่าไหร่ ออยเนี่ยโดนแมวกัด ซึ่งแบบแผลลึกมากเลยต้องทำให้แบบว่าต้องล้างแผลทุกวันอะแต่ว่าก็ไม่ได้อยากจะเสียตังค์ฟรีเพราะว่าแบบจองไปหมดแล้วจองทัวร์ไปหมดแล้วก็จำเป็นต้องไปแต่ว่าก็จะลำบากหน่อยเพราะว่าแบบก็ก็เจ็บแผลเดินได้ไม่สะดวกมากเท่าไหร่
อืม อืม
พอถึงวันไปก็ไปกันนะครับ ก็ไปถึงก็ไป ไหว้พระทำบุญนู่นนี่นั่นกันปกติจนจะไปถึงที่พักสถานที่พักอ่ะมันจะต้องขึ้นเขาไปซึ่งข้างบนสถานที่พักมันก็จะมีพวกวัดต่างๆมากมายสถานที่ท่องเที่ยวอยู่บนนั้นด้วยอะไรแบบนี้ครับ
อืม
แล้ววิธีการขึ้นอ่ะนอกจากเดินขึ้นเขามันจะมีให้บริการแบบ แบกของหิ้วของอะไรแบบนี้ขึ้นไป
อืม
แล้วทีเนี้ยด้วยความที่ขาเจ็บ
อืม
ขาเจ็บอยู่แล้วของออยอะขาเจ็บแบบเดินไม่ไหวอะไรแบบเนี้ยก็เลยมีเป็นแบบ หามไปใช้แบบเหมือนอยู่ในถุงปุ๋ยอะ
อ๋อ
ที่ที่แบบว่า ใช้ไม้ขั้นหามหามแบกขึ้นไป
เออเขาเรียกหามใช่ไหมอืม
อือฮึใช่ไหมก็คือหามหามขึ้นไปขึ้นเขาไป
อืม
ก็ขึ้นไปเรื่อยๆระหว่างทางเหมือนเห็นยายอยู่คนหนึ่งอะ มอง มองว่าแบบ มองด้วยความสงสัยว่าเอ้ยทำไมแบบใช้คนแบบหิ้วหามหามคนขึ้นไปมองออยอะครับก็มองมองสักพักยิ้ม ยิ้มแบบแสยะยิ้มค่อยๆยิ้มแบบแปลกๆก็ยิ้มขึ้นไปตอนนั้นออยก็สงสัยว่าก็คงจะแบบสงสัยด้วยเรามั้งว่าทำไมถึงแบบ
อืม
ให้คนมาหามอะไรแบบเนี้ยแต่ด้วยความที่ขาเจ็บก็ต้องใช้คนหามจริงๆ
อืม อืม
สักพักก็ไม่ได้เอะใจกับยายคนนั้นสักเท่าไหร่ ก็ไปถึงที่พักครับพอไปถึงที่พักเนี่ย หัวหน้าหัวหน้าทัวร์ที่เป็นแบบคนชาวต่างชาติแต่ว่าพูดไทยได้
อืม
ก็ก็บอกว่าเดี๋ยวตอนเช้าประมาณตีห้าก็ที่วัดเนี้ยมีตักบาตร จะไปตักบาตรด้วยกันไหมตากับส้มเนี่ยเป็นคนที่ขอไปแต่ว่าออยเนี่ยไม่ไหวไปไม่ไหว เพราะว่าเจ็บขาก็เลยอ่ะไปแค่สองคนนะตากับส้ม ก็นัดกันตอนเช้าค่อยไประหว่างนั้นนะครับคืนนั้นน่ะพอไปนอน ทุกคนก็หลับหมดแล้วเหลือแต่ออยก็ด้วยความที่เป็นคนติดโซเชียลก็เล่นโทรศัพท์นอนเล่นนอนเล่นไปสักพักหนึ่ง ประมาณตีหนึ่งรู้สึกได้เหมือนประมาณว่ามีเสียงอะเสียงหยดน้ำอะ
อืม
บนฝักบัวไหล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 ออกมาแต่ไม่ได้ไหลเยอะนะไหลนิดนึง
อืม
ก็ ไม่คิดอะไรนึกว่าแบบเออมันมันเก่าหรือเปล่ามันเสียหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยครับก็ไม่ได้อะไรจน จนช่วงแบบจะนอนจริงๆแล้วอ่ะคือแบบเป็นคนนอนดึกมากก็แบบเหมือนรู้สึกตัวได้ว่าประมาณเกือบตีสี่ เกือบตีสี่ก็แบบงัวเงียแล้วเหมือนกันเล่นโทรศัพท์แล้วก็นอนนอนแบบเหมือนกึ่งหลับกึ่งตื่นอ่ะก็เคลิ้มเคลิ้ม
อืม อืม
รู้สึกเหมือนได้ยินเสียงน้ำ เสียงน้ำแบบเหมือนคนอาบน้ำอ่ะ
อืม
ก็คิดว่าอาจจะเป็นคนที่อยู่ในห้องเพื่อนเราอ่ะไม่ตาก็ส้มอ่ะ อ่าไปใช้ห้องน้ำหรือเปล่า สักพักหนึ่งได้ยินเสียงกดชักโครก
อืม
แล้วก็ ลืมตาขึ้นมาแบบสลึมสลือ
อืม
ตัวเองก็แบบปวดฉี่ด้วยก็เลยแบบเหมือนแบบเสียงปิดประตูแล้วอ่ะ
อืม
ก็นึกว่ามีคนอยู่ห้องน้ำแต่พอแบบตอนเดินห้องน้ำอ่ะนึกสภาพคนแบบสลึมสลือไม่ได้ลืมตาแบบ
อืมอืมเออเคยเป็นเคยเป็นเออ
ลืมตาแบบ ไม่ได้ลืมตาแบบสนิทปกติอ่ะก็คือแบบหลีหลีตาที่พอจะแบบแค่เห็นทางก็เดินเดินไปแต่แบบในบนเตียงอ่ะเห็นนะว่ามีคนอยู่แบบน่าจะเป็นเพื่อนอยู่
อืม
อืมก็เลยแบบเข้าห้องน้ำไป แต่ห้องน้ำอ่ะ พื้นมันเปียกแล้วก็ชักโครกอ่ะกำลังแบบหมุนวนอยู่เลยนะ
อืม
ก็เลยแบบเอ้ยแบบทำไมแบบทำพื้นเปียกขนาดนั้นอะไรแบบเนี้ยพอจะหันไปหาเพื่อนไม่มีคนอยู่ ไม่มีใครอยู่แล้ว
คือตรงนั้นไม่มีใครเลย
อืม ก็คือแบบเสียงที่ได้ยินอ่ะคือเสียงแบบเหมือนอาบน้ำเสียงกดชักโครก พอแบบหันไปดูอ้าวที่ห้องไม่มีใครอยู่แล้วทีเนี้ยก็คือรีบวิ่งไปตรงล็อบบี้จนเวลาผ่านไปจนเช้าเพื่อนมา
อืม
บอกว่าอ้าวไหนบอกขาเจ็บไปไม่ไหวทำไมแบบลงมาอยู่ล็อบบี้
อืมอืม
ก็เล่าทุกอย่างให้เพื่อนฟัง
อืม
เพื่อนก็บอกหืม จะเป็นใครไม่ใช่เพื่อนสองคนแน่ๆเพราะว่าเขาอะออกไปตั้งแต่ก่อนก่อนที่แบบ เห็นเห็นจะลุกขึ้นมาแล้วเห็น
อืม
เห็นออยลุกขึ้นมาแล้วก็คือออกไปก่อนหน้านั้นก็คือไม่ใช่สองคนนั้นแน่ๆ แต่พอแบบจะไปถามทางพนักงานโรงแรมว่าที่เนี่ยมีอะไรหรือเปล่าแต่เขาก็ไม่ยอมบอก
อืม
ไม่บอกหรอก
อืมใครจะบอก
อืม
เออ
อืมแต่ก็แบบมันเป็นเสียงที่แบบว่าถ้ามันไม่ใช่ถ้าโดยปกติแล้วอะชักโครกอะมันจะกดได้ก็ต้องมีคนไปกด
ใช่
ถ้าพื้นเปียกอะเข้าใจได้ว่าอาจจะอาบน้ำเพิ่งเสร็จ
เออเออ
แล้วก็ออกไปใช่ปะ
อืม
แต่ชักโครกอะมันหมุนวนอยู่พอดีเลยอะ
ต้องกดหน้าจังหวะนั้น
ช่วงใช่มันต้องกดจังหวะนั้นแล้วเข้าไปพอดีถูกปะ
ใช่ อืม
ก็แบบมันยังหมุนวนอยู่ก็สงสัยว่า มันไม่น่าใช่
อืม
อืมก็เลยแบบก็ก็ไม่รู้นะที่มาว่าในเนี้ยมีอะไรแต่ก็แบบเป็นข้อสงสัยอยู่ทุกวันนี้
เสียงปริศนาแต่จริงๆนะเกิดมาเนี่ยยี่สิบกว่าปีแล้วเนี่ยชักโครกอ่ะมันจะเป็นน้ำวนได้ก็ต่อเมื่อต้องกดถูกปะมันไม่
อืม อืม
ใช่
สามารถ วนเองได้เพราะมันต้องเป็นแรงดันอืม
ใช่ ก็คืออย่างที่บอกว่าอย่างพื้นเปียกอะยังสันนิษฐานได้ว่าอาจจะเป็นแบบเพื่อนอะอาบน้ำเสร็จแล้วก็ปล่อยปล่อยพื้นเปียกแฉะไปอย่างนั้นแหละแล้วก็ออกไปใช่ไหมแต่ไอ้ชักโครกเนี่ยแหละที่สงสัยว่า
พอเข้าใจได้ อืม อืม
มันหมุนวนแบบตรงนั้นเลยตอนนั้นเลย
แล้วพนักงานโรงแรมเขาก็ไม่พูดหรอกพูดไปเขาก็แบบอาจจะโดนนู่นนี่นั่น
อืม
มันมีผลกระทบต่อ
อืม ใช่
หน้าที่การงาน
เออ
และเป็นประเทศเพื่อนบ้านไงไม่ใช่แบบประเทศเรา
การสื่อสารก็แบบว่าลำบากหน่อย
ใช่ ใช่
อืมเรื่องนี้ก็ก็แบบแปลกๆดีนะ
อืม อืมเป็นเรื่องแปลกๆอาจจะไม่ได้เห็นผีโบ๊ะบ้าแต่ก็แบบรู้สึกว่าอืม
แปลก อาจจะไม่เห็นผีโบบะแต่ถ้าเราอยู่ในสถานการณ์นั้นอ่ะถ้าเราเห็นอย่างนั้นอ่ะ เราก็ไม่อยู่เหมือนกันนะ
มันหลอน
ไม่แต่แบบตอนที่เขาบอกว่าลืมตาที่แบบสลึมสลือขึ้นมาที่เขาแบบเห็นเห็นคนอยู่ข้างในอ่ะ
สลึมสลือ เห็นคนนอน เออ
แต่ไม่ใช่เพื่อนอ่ะเห็นใครอ่ะประมาณนี้ละกันประสบการณ์ที่เราสามคนถ่ายทอดขึ้นมา
อืมเป็นเรื่องเล่าที่เราเอามาถ่ายทอดกัน
ใช่ค่ะ
อือฮึ
คัด